สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ ได้หน่อไม้มานะคะ ก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มนะคะ ต้มจืดหน่อไม้ ของเรานี่ก็จะเอาตามสามเกลอนะคะ สามเกลอของเรานี่ก็จะพริกไทยดำตลอดนะคะ สีก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็จะเอาสามเกลอมาผัดๆก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมูมาผัดให้เข้ากันนะคะ ก็คือพอสุกนะคะ อันนี้เราตั้งน้ำไว้ พอน้ำเดือด เราก็เอาหมูที่ผัดไว้นะคะ ลงไป นี่นะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ พอเขาเดือดเราก็ช้อนฟองออกนะคะ แล้วเราก็ใส่หน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดที่เราต้มไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็เอาลงไปเลยนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ อันนี้ก็จะได้ความหวานจากหน่อไม้นะคะ ก็ปรุงนิดหน่อยค่ะของเรา ก็บางครั้งก็ใส่รสดีไปก้อนหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ก็รสดีก้อนเดียวเหมือนกันค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ เราจะชอบใส่เยอะๆนะคะ มันหอมดีนะคะ นี่นะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ กลิ่นหอม หอมจริงๆค่ะ <laughs> อร่อยมากนะคะ ต้มจืดหน่อไม้สดนี่ ไปกินข้าวค่ะ